สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่พงศรีนครศิลาดลจังหวัดนครปฐมครับ ซึ่งเป็นบ้านของครอบครัวสุวรรณมาลี ผู้สืบทอดเครื่องปั้นดินเผาศิลาดลที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอูค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่กับอาจารย์กาญจนานัทสุวรรณมาลีครับครูช่างศิลปะหัตถกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานเครื่องปั้นดินเผาเคลือบศิลาดลนี่แหละครับคือเขาเรียกงานศิลาดลนะครับทำไมมันเหมือนแบบเครื่องปั้นดินเผาอะครับ
ค่ะ คือมันก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาอีกชนิดหนึ่งเป็นงานศิลาดลตัวนี้
ครับแล้วทำไมมันเป็นสีเนี่ยครับ
เรายังไม่ได้เผานะคะตัวนี้ต้องมาขั้นตอนเป็นดินอยู่
ครับ
นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาตกแต่ง ชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็
ครับ อืม
ต้องไปอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
แล้วจะกลายเป็นสีอะไรครับพออบแล้ว
ก็อบแล้วก็จะเป็นสีแบบครีมครีมเนื้อๆค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งเราจะต้องเอาไปเพ้นลาย แล้วก็จะไปเคลือบอีกทีค่ะ
เคลือบอีกทีหนึ่ง
ค่ะด้วยน้ำเคลือบศิลาดล
น้ำเคลือบศิลาดลสีอะไรอะครับ
ค่ะ สีเขียวไข่กาแตกลายงาเนี่ยค่ะค่ะ
ก็งานศิลาดลคือจะเป็นโทนสีเขียวๆแตกลายงาเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องไปเผาอุณหภูมิสูงอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือความแตกต่างของเครื่องปั้นดินเผากับเครื่องปั้นดินเผาศิลาดล
ค่ะ
จะแตกต่างกันด้วยสี
ค่ะมันมีหลายแขนงด้วยค่ะเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ศิลาดลอย่างเดียว
ผมว่าเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
ในห้องนี้คือแบบมีผลงานแต่มันโทนขาวดำหมดเลยเป็นฝีมือของใครอะครับ
ของฝีมือของอาจารย์พงษ์รักค่ะ
ทราบมาว่าอาจารย์ก็คือคลุกคลีกับศิลาดลนี่มาเกือบสี่สิบกว่าปีเลยเหรอครับ
ค่ะสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เราเริ่มต้นเรียนรู้ยังไงอะครับตอน
เพราะว่าเรียนกับอาจารย์พงษ์รักด้วยนะตอนที่ว่ามารู้จักกันใหม่ๆค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นภรรยาของอาจารย์พงษ์ลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้มาด้วยกันนะครับ
เรียนรู้มาด้วยกันค่ะอยู่ด้วยกันเรียนรู้ด้วยกันมาตลอดค่ะค่ะ
อืม ครับ อาจารย์พงษ์ลักษณ์ซึ่งแกแกเป็นเกี่ยวกับศิลาดลมาก่อน
ก็คือเป็นงานเครื่องปั้นดินเผาทุกทุกแขนงว่างั้นเถอะค่ะ
ท่านเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อาจารย์พงษ์ลักษณ์อะครับท่านเรียนรู้มาจากไหนครับจากครอบครัวเลยไหม
อ๋อไม่ค่ะท่านมาเรียนรู้คือท่าน โดยเฉพาะตัวท่านเองท่านชอบมากตอนนั้นท่านเรียนเรียนจบมาใหม่ๆใช่ไหมคะเรียนครูจบมาใหม่ๆก็ท่านมาหาประสบการณ์ก็ท่านชอบงานเครื่องปั้นดินเผานี่ก็คือ
อ๋อ
ก็คือชอบ
พุ่งตรงมาเรียนเลย
อ่ามาเรียนรู้
นะ ครับ
แหล่งต่างๆในในกรุงเทพด้วย
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ไปเขาเชิญไปบริหารงานที่ลำปางเรื่องเครื่องปั้นดินเผาได้คลุกคลีตรงนั้นมาเป็นระยะเวลาสิบปีค่ะ แล้วก็ได้เขาเรียกอะไรนะวิจัยทดลอง
อืม
ต่างๆไม่ว่าเคลือบไม่ว่าดินต่างๆค่ะตรงนี้ด้วย
ครับ ก็เลยความรู้แน่นปักก็คือเรียนรู้อยู่ที่ลำปางมาสิบปี
ค่ะ
จากนั้นทำอะไรต่อครับ
ก็ไปที่เชียงใหม่ไปที่บ้านอาจารย์
อ๋อ
หาหาไปเริ่มทำที่นั่นอยู่สามปี
อืม
แล้วก็เป็นเหตุที่ว่าเราต้องลงมาทำทางกรุงเทพหมายถึงว่าทางนครชัยศรีเนี่ยค่ะ
ครับ ที่แห่งนี้อืม
ค่ะ ค่ะจนปัจจุบันนี้
ครับก็แสดงว่าไปเรียนรู้มาหลายที่แล้วได้องค์ความรู้มาเปิดที่นี่
ค่ะ ค่ะมาเปิดที่นี่ค่ะพงษ์ศรีนครศิลาดลที่นี่ค่ะ
อืม พงษ์ศรีนครศิลาดลใช้ชื่อของที่นี่ไว้
ค่ะ ที่นี่ค่ะ
อืมเราได้เขาเรียกให้เทคนิคหรือว่าความรู้กับใครบ้างครับ
ก็ตอนนี้เราก็ถ่ายทอดให้กับลูกหลานก่อนนะคะลูกหลานแล้วก็คนในชุมชนค่ะแล้วคนที่ผู้ที่สนใจค่ะผู้ที่สนใจอยากจะเรียนรู้งานเครื่องปั้นดินเผาศิลาดลนี้เราก็สอนให้ทุกคนไม่ได้ห่วงวิชาค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ได้สอนคนพิการด้วยค่ะให้ความรู้กับคนพิการด้วย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ของจังหวัดนครปฐม
ว้าว
อ่าค่ะ
น่ารักมาก
วันนี้เขามาเรียนรู้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็มาเรียนรู้ด้วยครับ
ค่ะค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียนรู้พร้อมๆกับคนพิการเลยได้ไหมครับวันนี้ผม
ได้เลยค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่มาจากมูลนิธิ ของคนพิการของจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ๋อสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับส่วนท่านนี้คือ
สวัสดีครับ
ลูกชายค่ะ
ลูกชายอ่ะชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่ออาร์มครับ
สวัสดีครับอืมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้สนใจมาเรียนรู้กันไหม
อ่าสนใจครับ
<laughs> พอดีตอนนี้กำลังสอนอ่าคู่คนผู้พิการเนาะกำลัง
มาเลย ครับ ทำอะไรอะครับ
ทำงานที่ออกแบบเป็นงานธรรมชาติลงไปในผลิตภัณฑ์
ครับ
ก็อยู่ที่ดีไซน์ว่าเขากำลังตอนนี้อย่างเช่น
อืม ครับ
กำลังดีไซน์เป็นแก้วใส่น้ำใช่ครับใช่ครับทำแก้วใส่น้ำบ้างทำเป็น
อ๋อทำแก้วใส่น้ำอะครับ
ตุ๊กตา
อ๋อก็ได้
ไงครับแต่ว่าเขาจะใช้ลวดลายเป็นลายธรรมชาติเราก็จะสอนเขาว่าให้กดลงไปในบนพิมพ์นี้
ใช้ลายพวก ครับ
ไม่ต้องเขียนแต่ว่าเราใช้เป็นลายธรรมชาติเลย
อืมลองทำด้วยได้ไหมครับ
ยินดีครับยินดียินดียินดีเลยยินดีเลย
มามามาเลยครับ อ่ะไม่ต้องบางมากใช่ไหมครับ นี่กำลังดีนะ ฐานต้องหนาหน่อยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โหนี่ก็สวย นี่เคยมาเรียนที่นี่ไหมครับ
ก็ยังไม่เคยครับพอดีไปเรียน งานเซรามิกที่พระจอมเกล้ามา
อ๋อ
ก็เลยแต่ว่าจะไม่มีอุปกรณ์ที่พร้อมนะฮะแต่ก็เลยว่าที่นี่มีมีเตาเผาด้วยก็เลยว่า
ครับ
พอดีทางมูลนิธิวิถีชีวิตอิสระ
ครับ
มีโครงการที่จะ ทำเตาเผาทำงานเซรามิกเราก็ได้รับการชักชวนมาให้มาร่วม ศึกษาเรียนรู้ครับ
ครับแล้วเรียนเสร็จนี่คิดว่าจะไปต่อยอดทำอะไร
เราจะ ช่วยพัฒนาอาชีพคนพิการนะครับที่แบบว่าที่บางคนเขาไม่มีรายได้ไม่มีงานทำเราอาจจะไปสอนให้เขา ปั้นขึ้นมาแล้วเราก็ มาเผาแล้วก็อาจจะมีการจัดจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้ของคนพิการด้วย
เยี่ยมเลยครับเนี่ย
ครับ
อันนี้คือทำ
อันนี้ก็เป็น
ซดน้ำชา
ถ้วยถ้วยมัทฉะอะไรพวกอย่างเงี้ยถ้วยน้ำชาเล็กๆอะไรนะ
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเนาะของเราเดี๋ยวเราก็
เสร็จแล้วครับ ไปตากแดด
โอ้เป็นแล้วเนี่ยไม่ต้องสอนมากเลยได้แล้ว
คือ เราจะทำเป็นแก้วเนาะถ้าเป็นแก้ว
แต่ว่าถ้า
ใช่
เราไม่ต้องตากแดด
ได้สวยก็สวยอะ
อ๋อเหรอครับอ๋ออยู่มุมไหนเล็งๆเลยมันเป็นดินอะไรอะครับหรือว่าไงห
ยังไง อ่า
รือเก็บได้ทำธรรมชาติ
จริงๆแล้วมีตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ
เหรอครับ
ดินก็คือดินเหนียวของเราเลย
ทำไมละเอียดเงี้ยครับ
ดินเหนียวของเราเนี่ยเราก็เอาเข้าไปสู่กระบวนการแยก แยกสสารออกแยกหินแยกทรายเราต้องการเอาเนื้อดินเพียว
อ๋อ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทำงานเครื่องปั้นดินเผาครับ
อืม
เพื่อ texture และลวดลายที่สวยงามไม่มีเม็ดหินเม็ดดินติดอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ อ๋อครับ
ขึ้นรูปเสร็จแล้วเราก็ต้องพักทิ้งไว้ให้แห้งครับ
พอเขาแห้งอันนี้เราไปขั้นตอนไหนต่อครับ
พอแห้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราทิ้งพักไว้ให้แห้งจนแห้งสนิทเลยนะครับ
กี่วันครับ
วันหนึ่งก็น่าจะแห้งแล้วนะตามธรรมชาติให้เขาแห้งไปตามอุณหภูมิเลยครับ
ครับ อ๋อนี่มันติดกันแล้วเหรอครับ
ค่ะ
นี่น้ำไม่รั่วเหรอครับ
ครับ <laughs> ไม่ไม่รั่วแล้วครับไม่รั่วครับ
พอเสร็จจากนี้แล้วไปไหนต่อครับ
ทิ้งให้แห้งเสร็จปุ๊บ แต่งแล้วก็
แต่ง
เอางี้อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูของจริงเลยดีกว่าว่าที่พอแห้งเสร็จแล้วปุ๊บพักงานเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
ครับพี่อูเชิญทางด้านนี้นะครับ
ครับ
อ่านี่ก็คืองาน
อ๋อ
ปั้น ที่พี่อูได้ลองทำเมื่อกี้แหละ
ไอ้ที่ติด อ๋อดำๆมันนั้นนะครับ
ใช่ครับ
พอเขาเริ่มที่บอกว่าเซ็ตตัว
เซตตัวทิ้งไว้ให้แห้งเสร็จแล้ว
ครับ
ตัดแต่งตกแต่งเขาเรียบร้อย
ครับ
ก็เอามาเข้าสู่เตาเผาเพื่อพร้อมที่จะเผาให้เป็นงานบิสกิต เพื่อพร้อมที่จะไปเขียนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อย่างเช่นอย่างไงครับพี่อูงานบิสกิต
ไหน อันนี้คือพอเสร็จแล้วอันนี้กี่กี่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
พอเขาเสร็จแล้ว เราใช้เวลาเผาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงในอุณหภูมิประมาณแปดร้อยองศาครับพี่อู
อ๋อก็จะได้มาเป็นสีนี้
จะได้มาเป็นงานแบบนี้ครับ
โอ้โหจากดำก็กลายมาเป็นสีขาวนวลเงี้ยนะ
ใช่ครับเนี่ยครับ
ขออนุญาตจับหน่อยอ๋อ
เขาก็จะมีความแข็งแข็ง
ครับก็สวยแล้วนะ
ครับ
ครับ
และขั้นตอนนี้ครับเราก็จะเอาไปเผาเอาไปเขียนต่อ
เอาเขียนต่อ
เขียนต่อเขียนลวดลายเสร็จอีกเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะเอาไปชุบน้ำเคลือบแล้ว
ตัด ไอ้อย่างนี้เขียนหรือยังไอ้เขียนแล้ว
อันนี้เขียนแล้วครับเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปชุบน้ำเคลือบ
อ๋อ
ชุบน้ำเคลือบเพื่อ ที่เผาออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วงานจะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ
สมมุติก็คือนี่เขียนกุ้ง
ใช่เสร็จปุ๊บชุบน้ำเคลือบ
ชุบน้ำเคลือบ แล้วก็ไป
เข้าเตาเผา
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้เนี่ยเราจะเผาอยู่ที่อุณหภูมิประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย องศาละ
แล้วน้ำเคลือบทำไมเป็นสีอะไรทำไมมันออกเป็นสีเขียวๆได้ครับ
อืมนี่สิน่าสงสัยเนาะ
เออ
มันมาจากธรรมชาติผมพูดลำบาก
มาจากธรรมชาติเหรอครับ เมื่อก่อนเขาก็ใช้ธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
งงไหม
งงอ่ะ
<laughs> อาจจะแบบเอ๊ะธรรมชาติมันคืออะไรเอาใบไม้ใส่ลงไปเอาหินใส่ลงไปเหรอเอาไม้ใส่ลงไปเหรอ
เออ ใช่ไหม
จะนิยามแบบนั้นก็ได้นะ
ครับ
แต่ อยากให้เห็นภาพจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าน้ำเคลือบอ่ะ
อืม
มันเป็นยังไงแล้วมันมันมันถึงเป็นสีเขียวได้เพราะอะไร
หรือน้ำเคลือบสีเขียวเลยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ่ะไปไขข้อสงสัย
ถูกต้อง
พาไปดูหน่อยครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูครับเชิญทางด้านนู้นเลยครับ
ครับผม
มาถึงที่สงสัยกันละ
ครับ
ว่าน้ำเคลือบ
เออ
ก็เลยพามาดูน้ำเคลือบของจริงเลยครับนี่เป็นอย่างนี้ครับน้ำเคลือบศิลาดลอ่ะ
แล้วทำไมมันดำอะครับเนี่ยบอกว่าเขียว
<laughs> สงสัยใช่ไหมครับว่ามันเสร็จแล้วมาออกมามันเป็นสีเขียว
เออ ใช่ครับ
ก็ด้วยสสารของเขาอะครับแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในเนี้ย
อืม ครับ
ตอน หลอมรวมกันยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ
อ๋อนี่คือส่วนผสมที่บอกว่า เดี๋ยวนี้มันแบบด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็ เอามาทำแบบนี้ได้แล้วให้มันง่ายขึ้น
ถูกต้องครับเขาก็ป่นมาเป็นผงให้ให้มาเรามารวม
อืม ครับ
รวมเป็นน้ำเคลือบได้รวดเร็วยกตัวอย่างเช่นอ่านี้สีดำๆที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ผงผงอะไรดำๆนะมันคือแร่เหล็ก
ครับ อืม ไม่ใช่ถ่าน แร่เหล็กอะครับ
มันคือแร่เหล็กอ่านี่คือแร่เหล็ก
อ๋อ ครับ
อันนี้อย่างนี้ยกตัวอย่างชื่อภาษาอังกฤษทางสากลเขาเรียกว่าเฟลสปาเฟลสปา
อืม
เฟลสปาคือหินฟันม้า
หินฟันม้าเหรอครับ
ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดของโพแทสเซียม
อ๋อครับ
อ่า
เหล็กโพแทสเซียม
เบนโซไนต์อ่าขี้เถ้า
ขี้เถ้าอะครับ
คือขี้เถ้าขี้เถ้าก็จากอะไรอ่ะจากที่เราได้จากอะไรก็คือการเผาต่างๆแล้วก็เกิดขี้เถ้ามานั่นแหละเอาขี้เถ้าตรงนั้นมามันก็เป็นผง
อืม อ๋อก็คือเอาส่วนผสมที่เป็นแร่ธาตุต่างๆนี่มาผสมกันตามอัตราส่วน
ครับตามที่อาจารย์พงษ์ลักษณ์อ่ะท่านได้วิจัยไว้
ครับ ครับ
ท่านได้วิจัยไว้ว่าปริมาณเท่านี้เท่านี้นะแต่ละแร่ธาตุ
อืม
เอามาผสมรวมกัน
ครับ
แล้วก็เอาไปเผาเกิดออกซิเดชันก็กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
อันทั้งสองอันนี้เหมือนสีเหมือนกันไหมครับ
อ่าไม่เหมือนครับอันนี้จะเป็นงานที่เรียกว่าศิลาดลที่เราเห็นปกติสีเขียวไข่กาใช่ครับ
ครับ original เลยอ่าสีเขียว
ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำเคลือบของอัญชันสไตล์
อันชันสไตล์ที่จะออกโทนอม
อัญชันสไตล์ก็จะเป็นสีโทนสีน้ำเงินน้ำเงิน
อ่ะอย่างวันนี้เราสามารถชุบได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับ
เนี่ยก็
ต้องคนก่อน
คนเนี่ยคนตรงเนี้ยเพื่อให้เคลือบเขาเข้ากันอ่าพอได้ที่แล้วเนี่ยอ่าแล้วก็
ครับ มือนี่คือลงได้เลยครับ
ลงได้ลึกไปเลยครับไม่อันตรายเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติไง
ครับ อ๋อ
เราก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเอาเรายกขึ้นมามาแล้วก็มาพักอย่างนี้
พักไว้ตรงนี้อ๋อนี่ก็คือรอให้เขาเซ็ตตัวครับ
เซตตัวครับ
หนึ่งเคลือบแล้วใบจุ๊บอีกอีกทีไหม
เอาไม่ละครับเซตตัวแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอแห้งแล้วก็พอแห้งแล้วก็จะเป็นงานอย่างนี้เลยครับ
ไม่แล้วครับ นี่คือสีเขียว
ถ้าเผาออกมาแล้วเป็นสีเขียวตอนนี้เรายังเห็นไม่เห็นเขียวใช่
แปลกนะ เอกลักษณ์ของเราคือจะเขียวที่อื่นนะครับเขาจะเขียวเข้มกว่าเราหรือว่าอ่อนน้อยกว่าเราไหม
ครับ ความต่างตรงเนี้ยก็อยู่แค่สูตรของแต่ละแหล่งแต่ละที่
อ๋อ อ๋อสูตรใครสูตรมันเลยเนาะ
อยาก อยากจะสร้าง signature ของแต่ละคนเป็นแบบไหนเขาก็จะมีลูกเล่น
อ๋อ อืม
ไม่อยากเขียวเยอะเขียวน้อยๆหน่อย
อ่า
ก็จะส่วนผสมอะไรก็ลด อัตตามอัตราว่ากันไปตามแต่ละที่ครับ
แต่ของเราคือ เขียวอะไรครับ
จะเป็นเป็นเขียวไข่กาแตกลายงา
เขียวไข่กาและต้องแตกลายงาด้วย
แล้วก็เขียนด้วยมือทุกใบ
อ่า
ลงลวดลายไทยทุกใบ
ครับ ถามหน่อยสิครับ
ครับ
งานของคุณพ่อยังมีเก็บไว้ไหม
มีอยู่ครับ
อ๋อ
มีอยู่มีเป็นให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหลังๆได้เสพผลงานศิลปะของอาจารย์พงษ์รักษ์ท่านยังมีอยู่เยอะเลย
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีครับ
โอเคครับไป
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เดี๋ยวนะครับนี่มันมีเป็นทองทองจริงเลยไหมครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำทองค่ะ น้ำทองน้ำทองคำเนี่ยนะคะ ที่เขาประสานแล้วแล้วเรามาเป็นเหลวๆใช่ไหมคะแล้วเราก็เอามาเขียนเส้น
ครับ
แล้วก็วนมาอะไรแล้วไปอบอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงขั้นตอนก็จะเยอะหน่อย
อันนี้ ใช่ค่ะก็มาอบทองคำลงไปให้เพิ่มมูลค่า
สวยๆมากเลยนะครับเห็นว่ามีงานของอาจารย์พงษ์รักอยู่ด้วยครับ
ค่ะอาจารย์ของอาจารย์ของพงรักนี่ค่ะมีด้านนี้ค่ะ
ชิ้นไหนอะครับ ไม่ได้ผ่านอบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านี่อบแล้วเรียบร้อยนะคะ คือเป็นทำงานที่ว่าตัวนี้ไม่มีเป็นเคลือบ
ผมดูอย่างนี้เหมือนเป็นแบบอาจารย์มันมีความเป็นสามมิติอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ บางคนลูกค้าถามว่า
โอ้
แล้วถ้ามันมีเคลือบแตกลายงาแล้วข้างในจะเป็นอย่างไร
ครับ
อาจารย์ก็เลยทำให้ดูว่านี่คือข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเป็นงานที่ว่านี่เนื้อดิน
อ๋อ
ตัวนี้เนื้อดินแล้วก็ลวดลายที่เราเขียนไปอย่างที่ภาพนู้นที่ว่ามีเคลือบเหมือนกันค่ะเหมือนกันเพียงเพียงแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ลงเคลือบไป
ครับ เหมือนกัน ใครวาดอะครับ
ก็มีอาจารย์พงษ์ลักษณ์นะคะ
ครับ
และอาจารย์กาญจนา
วาดด้วยกันเหรอ
ใบหนึ่งจะมีด้วยกันสองคนที่จะเขียนลายลงไปในนี้ ไม่ว่าของชิ้นใหญ่ๆแต่ละชิ้นนี่ค่ะ
โอ้ยมีนี่มีตำนานมีเรื่องเล่าแล้วเรื่องลวดลายอะครับมันเป็นลวดลายเฉพาะศิลาดลเลยครับมันมันมีเอกลักษณ์อะไรที่อันเนี้ยคือศิลาดลด้วยสีแล้วแต่ลวดลายอะครับ
ค่ะ คือลวดลายถ้าจะบอกว่าเป็นงานเฉพาะของศิลาดลมันก็ไม่ใช่นะคะของเราเนี่ยคือเป็นงานเฉพาะเอกลักษณ์ของเราเฉพาะตัว
เฉพาะของเราอ๋อ
ว่า คือใครคือใครได้เห็นว่าพงษ์ศรีนครศิลาดลก็คือเป็นงานประมาณนี้เราอนุรักษ์แล้วก็เป็นลายเฉพาะของเรา
เรียกว่าเป็นงานลายเฉพาะมากกว่า
ใช่ลายเฉพาะ
แล้วกว่าสี่สิบปีที่เราทำงานศิลาดลมาครับมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับอาจารย์
ก็เยอะนะคะพูดถึงนะอ่าถ้าพูดถึงถ้าในระหว่างที่อาจารย์ไม่อยู่เอาตอนนี้ดีกว่านะ
ครับ ครับ
บางทีลูกค้า ลูกค้าอยากได้งานของอาจารย์พงษ์รักษ์อย่างเงี้ย
เรามีอยู่ชิ้นเดียวในโชว์รูม
เรามีอยู่ชิ้นเดียวชิ้นเดียวค่ะ
แต่อยากได้แบบเนี้ย
บางบางตัวเราก็ไม่ขายบางตัวเราก็ต้องดูด้วยว่าลูกค้าคนนั้นๆเหมาะสมกับชิ้นงานที่เขาจะต้องไปอยู่ด้วยไหม
เราดูอย่างนี้เลยครับ
เราต้องดูตรงนี้ด้วยค่ะค่ะเราภูมิใจอะว่างานของอาจารย์เขามีคุณค่าที่คนต้องการอยากเอาไปดูแล
อืม อืม ถือว่าหนักใจใช่ไหม
หนักใจ
อืมเราทำยังไงครับ
หนักใจ ก็จะบอกเขาว่าถ้าเป็นของเขา แน่นอนมันก็ต้องได้ไปเพราะว่าเราต้องพิจารณาแต่ละคนด้วย
อืม ทุกวันนี้ก็คือยัง
อ่า
ไม่กล้ายังเสียดายอยู่ใช่ไหมครับ
เสียดายค่ะ
ช่วงที่อาจารย์ท่านเสียโดยกระทันหันเนี่ยครับมันมีผลกระทบทางจิตใจเราไหม
ค่ะ
อืม
มากเลยค่ะมากเรียกว่ามากๆเลยจนตัวเองไม่สบาย
อืม โห
ค่ะจนตัวเองไม่สบายไปหลายปีเลยไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรด้วย
ครับ
อ่า
อืม
ก็ปกติแล้วถ้าท่านอยู่เราไม่สบายท่านเป็นอะไรท่านดูแลเราตลอดแต่ทีนี้ด้วยคำพูดที่ว่า ถ้าไม่มีพี่วันไหนเธอต้องเข้มแข็งนะ
แกพูดบ่อยไหมครับ
เขาพูดก่อนที่จะเสีย แต่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรก็เลยคิดตรง ตรงเนี้ยขึ้นมาที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้
แล้วทุกวันนี้ครับ น้องอาร์มแล้วก็ลูกหลานๆของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามาสืบทอดมาสืบต่อวิชาพวกนี้ครับ
ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็ภูมิใจนะคะว่าเขาได้มาช่วยเราตรงนี้จริงๆแล้วลูกชายก็ไม่ได้เรียนแขนงนี้เลยค่ะตั้งแต่พ่อเสีย
อืม ครับ
แล้วก็แม่ไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยอ่าลงมาช่วยตรงนี้ ในการบริหารตรงนี้ช่วยเราเราก็มีกำลังใจขึ้น
ครับ ก็ถือว่าทุกวันนี้นะครับมีการสานต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์พงษ์ลักษณ์ทั้งเรื่ององค์ความรู้แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนที่สนใจแล้วส่วนของอาจารย์นะครับ เราตั้งใจอะไรไว้ครับในอนาคต
ที่คิดที่ตั้งใจไว้อย่างที่เราสอนเขา
ครับ
ที่เข้ามาเรียนรู้ทุกๆคนเนี่ยเราก็ หวังแล้วก็อยากจะเห็นเขาที่เราสอนไปเนี่ย เขาได้เขาได้เรียนรู้และปฏิบัติ
อืม ครับ
อยากจะเห็นตรงนั้นแล้วก็ ก็หวังว่า ที่เรา ได้ส่งต่อส่งผ่านไปเนี่ย จะมีสักคนสองคน ที่จะประสบความสำเร็จในด้านนี้
ครับ
แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากครอบครัวสุวรรณมาลีก็คือการพยายามรักษารากเหง้าแห่งภูมิปัญญาไว้โดยส่งต่อองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นต่อๆไปและที่สำคัญครับยังส่งต่ออาชีพให้กับคนที่สนใจจนสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพวกเขาอีกด้วยละครับและทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ของเราเนี่ยคือเป็นงานเฉพาะเอกลักษณ์ของเราเฉพาะตัวคือใครได้เห็นว่าพงษ์ศรีนครศิลาดลก็คือเป็นงานประมาณนี้เราอนุรักษ์แล้วก็เป็นลายเฉพาะของเราบางตัวเราก็ต้องดูด้วยว่าลูกค้าคนนั้นๆเหมาะสมกับชิ้นงานที่เขาจะต้องไปอยู่ด้วยไหมที่เขามาเรียนรู้ทุกๆคนเนี่ยเราก็ก็หวังว่าที่เราได้ส่งต่อส่งผ่านไปเนี่ยจะมีสักคนสองคน ที่จะประสบความสำเร็จในด้านนี้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ